ตอนนี้เราอยู่ที่โซน G ว้าทุกคนย่างไกลแรงเนาะ สามฮอดตัวอยู่เห็นบ่เห็นบ่ พู้น ยังอีกไกลคนก็บักหลาย เวลา6 โมงแล้วทุกคนเขาเจ้าเปิดให้เช็กอินแล้วเนาะ นี่เราบินกับ นี่เลยทุกคน Emirates อ่านถูกอ่านผิดบ่ <laughs> อ่านถูกอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อ มีแต่ว่าให้ทุกคนติดตามตอนต่อไปเนาะ อันนี้น้องก็บ่รู้คือกันว่าสิไปจั่งใด ได้แล้วทุกคน ตอนนี้เราก็เช็กอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ใช้เวลาโดนเติบเลยทุกคน ประมาณ10 นาทีพู้นเนาะ มาไปต่อบัดนี้ นี่ทุกคนหลังจากที่ว่าเราเช็กอินเรียบร้อยเนาะ ก็มาเบิ่งนี่แหละ เบิ่งตามป้ายนี่แหละทุกคน ป้ายจะบอกเราทุกอย่างเนาะ เบิ่งคือสิยากแต่ก็บ่ยากแต่ก็ยากทุกคน <laughs> เป็นเพราะว่ามันเป็นเทื่อทำอิฐเนาะ นี่เห็นแล้วนี่ แต่ว่าเห็นแบบๆต้องเบิ่งให้มั่นใจอ่านให้คักๆหรือว่าถามพนักงานเนาะ เขาเจ้าให้บริการดีแรง ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดี๋ยวนี่เห็นพนักงานแล้วทุกคน จะแม่นบ่นี่บ่เนาะ เดี๋ยวน้องสิตอบให้อีกเทื่อ นี่ในที่สุดมันก็แม่นแล้วทุกคน บ่อนที่ว่าน้องบอกเนาะ มันขึ้นมาทางนี้อะดิ ทุกคนตอนนี้ก็คือเราผ่านตม.มาเรียบร้อยแล้วเนาะ จะมาขึ้นเครื่องบาดนี้ นี่ขึ้นมาโซนต่างประเทศเราจะเห็นแบบนี้เลย นี่ทุกคน <laughs> สวยแท้ เป็นรูปอันคน อุ้มพญานาคเนาะ นี่อะไรนี่ทุกคน สวยเนาะ ว้าว อย่ายืนดูจนเพลินจนลืมไปว่าเราบินนะ <laughs> โอ้ย นี่เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนว่า เรานี่สิเข้าบ่อนใดนี่ เดี๋ยวสี่ อ๋อ 41 50ทุกคน ของน้องแม่น47เนาะ ป๊าด มาฮอดก็มาเจอ อันแบรนด์ Gucci <laughs> ได้แต่มอง ได้แต่เบิ่งแหละทุกคน ขึ้นมานี่ก็จะมีให้อันนี้คือกันเนาะ ให้เบิ่งคือกัน นี่เดี๋ยวเราเบิ่งก่อน เราบิน เดี๋ยว47ไปทางเก่า C7 โอเค let's go โอ้ ว้าว ทุกคน ตอนนี้คือสดใสมาก สงสัยจนจะเพลินนะ เรามีเวลาอยู่ 1 ชั่วโมงเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่า เราเสียเวลาอยู่บ่อน ตม.โดนเติบเนาะ เพราะว่าคนค่อนข้างหลาย และเขาเจ้าก็กวดโดนเติบอยู่ ว้าย ดูขนมก่อน เซลล์ 50% อีกได้นี่ 1,000 บาทแล้วนะ เขินๆอยู่ทุกคน อันนี้คืออะไรนี่ มะม่วง มะม่วงอบแห้งเปรี้ยวหวาน เป็นโซนแบบซื้อของ กลับบ้านเนาะ ใครที่ว่าบ่ได้ซื้ออยู่รุมก็สามารถซื้ออยู่ทางเทิงนี่ได้ อุ๊ย น้ำหอม สวัสดีค่ะ มาดมก่อนทุกคน ดมแน่ก็มีแฮง อ๋อ น่ะ แวะแล้ว นั่น บอกแล้ว อย่าค่าเบิ่งเครื่องหลาย เห็นบ่ซานี่ ตอนนี้เรามาฮอดนี่ก็สิเจอว่าเขาเจ้าแยกเนาะทุกคนต้องเบิ่งดีๆว่า เราจะไป C ตัวใด สำหรับน้องแม่น C7 เนาะ เราต้องมาซ้ายนี่ จะย่างไปหรือว่า ขี้คร้านย่างก็ได้ทุกคน <laughs> ข้อยก็ตื่นเจ้าเว้ยแม่ใหญ่เอ้ย ว้าว โซนต่างประเทศเป็นแบบนี้เองทุกคน C7 เนาะ ไปเรื่อยๆ อันนี้กำลัง C3 ทุกคน อันนั่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่แม่นบ่อนชาร์จแบตเด้อทุกคน น้องก็หาแต่สังเกตเนาะ เห็นนั่งกันเป็นจุ่ม น้องสิไปจุ่มกับผู้ใดเด้มาผู้เดียว ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็คือนั่งท่าเครื่องขึ้นเนาะ นี่ ใหญ่มาก เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางหลัง มีสาวแอร์สวยมาก ทางหน้าเนาะ บ่แม่นทางหลัง ให้เบิ่งทางหน้าทุกคน มี3โซนเนาะ โซนนี้แล้วก็โซนกลางแล้วก็โซนขอบ เออ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินดูไบแล้วเนาะ เห็นหน้าจืดๆจั่งซี้นี่ทุกคนบ่ได้นอนเด้อ ก็คือตอนนี้เวลา 1 โมงแล้ว ยังไม่ได้นอนเนาะ ไปต่ออีกยาวๆทุกคน ถ้าติดตามชมเนาะว่าเราจะไปทางใดอีก เดี๋ยวน้องก็อยากถ่ายทุกคน อยากถ่ายหลายๆโลดแต่ว่ามันน่าจะเมื่อยเมื่อยแหน่เนาะ ก็ให้ทุกคนเบิ่งแบบว่าสู้ชีวิตนำกันเด้อ ขอบอกขอบใจทุกคนที่ติดตามจนมาฮอดนี้เนาะ ไปต่อเรื่อยๆทุกคน สิไปฮอดไสก็ให้ทุกคนติดตามเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นบินเทื่อทำอิดสู้ชีวิตหลาย <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ เจอคนน่ารักและบ่น่ารัก ทุกบ่อนเนาะมันต้องมีเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าหมู่ที่นั่งนำเมื่อคืนนี้น่ารักว่ะ มาฮอดนี่เพิ่นก็จะกวดกระเป๋าอีกเทื่อเนาะทุกคนเนาะ กวดกระเป๋าหลายบ่อนแรง เพราะว่าเข้าแต่ละประเทศเพิ่นก็ต้องได้กวดเนาะ
ตอนนี้คือเราจะเดินทางไปโซนที่ว่าเราต้องได้ต่อเครื่องเนาะทุกคน เพราะว่ามันไกลก็เลยต้องได้ใช้รถไฟใต้ดิน อันนี้ถามพนักงานมาเด้อทุกคนเด้อ
ตอนนี้เราก็ย่างสนไปสนมาหลายเติบเนาะ ก็คือนี่เรากำลังมาเห็นเกรดของเราเนาะ ก็คือไปกันเลยทุกคน C1 เนาะ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่อยู่ในอันสนามบินดูไบทุกคน ก็คือมีช็อปคล้ายๆอยู่สุวรรณภูมิเลยทุกคน แต่ว่าจะใหญ่เนาะ อย่าเพลินนำเครื่องเด้อทุกคนเด้อ หาไฟบินก่อน หาอันที่เราสิบินก่อนนี่อย่าฟ้าวเบิ่งเครื่อง เดี๋ยวจั่งค่อยมาเบิ่งว่าซะ C ทุกคนกำลังย่างฮอด B9 นี่ B38 โอ้ my god คือโดนแท้ อ้าย แต่มันมีรถไฟให้ขี่วะ เมื่อกี้เราขี่รถไฟมา แต่ว่าน้องก็ขี่กลับไปกลับมาหั้นนะทุกคน แบบเรางงจั่งซี้นะ ตอนนั้นเบิ่งไฟบ่คักปานใดเนาะว่าตัวเองต้องไปอันช่องใด นี่ย่างจนเมื่อยละ ย่างจนเมื่อยแล้วทุกคน รู้สึกว่าใหญ่โคตรใหญ่เลย C ทุกคนตอนนี้ก็คือบ่รู้เลยว่าสิไปถูกบ่เนาะ ก็คือไปตามป้ายอยู่แต่ว่ามันใหญ่แรงแบบขึ้นไปขึ้นมาอยู่จักมันอิสังเนาะ ไปบ่ฮอดจักเทื่อทุกคน โอ้ มันจะถึงไหมเนี่ย คือมาไกลแฮงแท้ทุกคน ต้องได้ถามเนาะทุกคนเนาะ ต้องถามพนักงาน ถ้าว่าผู้ที่เคยมานี่เนาะก็ว่า อุ้ย สิไปจื่อบ่วะ สิบ่จื่อดอกทุกคน มีตั้งแต่ว่าเราก็ถามเอาเนาะ ถามสุดทางเลยนะงานนี้ C โซน C ทุกคน C1 คือไกลแท้ ละลอยแล้วนี่ ทำอิฐหั้นแนมเห็นว่าตัว C ทุกคน C เห็นว่า C1 เนาะ คิดว่า เออ C1 คือสิใกล้ ไม่จ้า C1 อยู่ด้านหลังสุด โอ้ my god ประสบการณ์ใหม่นี่สินะ คนก็เยอะมากเลย หลายแฮงทุกคน ก็เดินเบิดมื้อเบิดวันไปเลยสิคะ กว่าจะถึง โอ๊ย 4 3 5 1 ทุกคน คิดว่า C1 นี่สิได้ดีสุดแล้ว โอ้ my god เฮ้ย เพลีย ตอนนี้เราก็สิเข้าโซน Barcelona แล้วเนาะ ก็คือว่าสิย่างแบบว่าหาถ่ายอันหลายๆอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าย้านบ่ทันเครื่อง เพราะว่ามันมีเวลาจำกัด และคือใหญ่แรง สนามบินใหญ่มาก จักขี่รถไฟจักขึ้นลิฟต์เป็นเท่าไรรอบกว่าสิมาเจอทุกคน จักว่ากลับไปกลับมา จักว่าบ่รู้หรือว่ารู้แล้วแต่ว่ามันใหญ่ย่างบ่ฮอดอีหลีเนาะ อันนี้ก็บ่เข้าใจคือกันทุกคน ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ เพราะว่าไปบ่ฮอดจักเทื่อเนาะ อันทำอิฐดีใจเบิด คิดว่าตัวเองหั้นได้อัน C1 C1 สิเห็น C แล้วคิดว่า C1 ทางหน้าโลดแหละ ไม่ค่ะ ก็คือ C1 อยู่หลังสุด โอ้ my god สู้ชีวิตแรงตอนนี้ อย่าว่ากันเด้อทุกคนเด้อ ถ้าว่าเสียงอาจสิเป็นเพี้ยนหรือว่าเว้าค่อยจั่งใดก็ได้ เดี๋ยวเราเจอกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายระหว่างทางให้เบิ่ง นี่คือสนามบินดูไบเนาะทุกคน เราก็สิไปที่ Barcelona กัน นี่บ้าน้องใหญ่มาก ใหญ่มาก ทุกคนไปกันเลย สำหรับขึ้นมาทุกคนจะเจอบ่อนนั่งแบบนี้เนาะ นี่เขาเจ้าจะมีอันหูฟังให้ที่ว่าสามารถลิ้นได้เทิงเครื่องเลยเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็ โอ้ย โอเค สงสัยอยากหายแล้วทุกคน บินโดนหลายว่าซั้น นี่เนาะ แล้วก็มีผ้าห่มให้เราพร้อม ตอนหนาวทุกคน แต่ถ้าเวลาเครื่องเนาะ ก็คือตอนนี้แม่นอยู่ที่ดูไบก็ 3 โมงทุกคน แต่ว่าแชตเมือหาแม่อยู่บ้านเลาบอกว่า 6 โมง แสดงว่าเลตกว่าบ้านเรา 3 ชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ ก็คือโมงจะเปลี่ยนออโต้เลย แบบงงเลย คิดว่าตั้งแต่เวลาเดียวกันอยู่กับบ้านเนาะ เราจะเดินทางต่อจากนี้แม่น 8 ชั่วโมง ยาวๆเลยทุกคน สิบ่ฮากแตกบ่ ขาขึ้นดูไบ จากแบงคอกหาดูไบก็ยังฮากเหี้ยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ฮัลโหล ลงเครื่องแล้วทุกคน โอ้ยเนาะ สมาคุ้มตาเน่าแต่บาดนี้ บ่ได้นอนเด้อทุกคนเด้อ นอนหลับๆตื่นๆเนาะ ขี่รถมานี่แม่น โอ้ ขี่รถว่าซั่น ขึ้นเครื่องมานี่แม่น 8 ชั่วโมงทุกคน To Barcelona Welcome ว่าซั่น โอ้ เดี๋ยวๆ เฮาสิบอกคร่าวๆเด้อทุกคนเด้อ ตอนที่ว่าลงเครื่องมาหั้น มีเจ้าหน้าที่เนาะ เพิ่นกวดพาสปอร์ต แล้วก็อยู่ มาต่อคิวอยู่ ตม. นี่ โอ้ย โคตรโดนทุกคน ก็คือสู้แฮง เขาเจ้าก็เฮ็ด <laughs> คือสิบ่ให้ผ่านเข้านี่นะ เบิ่งทรงนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านเข้ามา โอ้ย ดีใจแฮงทุกคน นี่ทุกคน ผ่านเข้ามาแล้วเนาะ ก็ได้มารับกระเป๋า ก็คืออ้ายรับให้ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นอ้ายเทื่อตอนนี้ ทุกคน <laughs> สู้ชีวิตเนาะ โอ้ย อยู่ไสน้อบาดนี้ 15 เพิ่นว่า โอ้ 15 ไสน้อ เด้ ทุกคน เห็นอ้ายแล้ว เย้ <laughs>
มาหับกระเป๋าถ้า
รับกระเป๋าถ้า หากว่าอยู่ 15
15 เด้ นั่ง
อ๋อ โอเค Good job.
เป็นจั่งใด เมื่อยบ่
ทุกคน บ่เคยจักเทื่อที่ว่าสิมานั่งรถนั่งยนต์เนาะ สบายดี นี่เด้อ น้องก็มาหาอ้ายนี่แหละเนาะ บ่ได้บอกทุกคนว่าสิไปไส มีแต่ว่าให้ติดตามเบิ่งเด้นี่ สุดท้ายก็มาหา
ปกติแล้วมันสิบ่ได้ลงมา อัน international คือกัน แต่ว่านี่มันเป็นสายการบินที่ว่าลงບ່ອນดຽວກັນ ก็เลยว่าได้มา
แม่นบ่
แม่น ย่างมาຮັບກະເປົາ ໄປ ເຮົາມີເວລາຢູ່ປະມານ
จักนาที เราต้องไปขึ้นเครื่องต่ออีกทุกคน
เช็ค ประมาณ 2 ชั่วโมง
โอ
อีกต่อเค้รื่องไปอีกจัง เกาะอื่นเนาะเกาะ
แม่น
มายอร์กาเนาะ
ทุกคนหน้าร้อนเลยเนาะก็คือบ่ได้นอนไอ้กี้
<laughs> คือกันนอนไหนเดียว
นอนบ่ได้คันสิว่าบ่ได้นอนก็บ่แม่นเนาะแบบว่านอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วก็ตื่นเพราะว่านั่งเดะ นั่ง
เนี่ยเอากระเป๋าขึ้นนี่
มีแต่ โอเค โอ้เย้
ไม่
ตอนนี้ก็สิเขียวไปเช็คอินเนาะทุกคนเนาะก็คือยุ่งอยู่นี่แหละอยู่สนามนี่แหละ บ่ทันได้ไปฮอดจุดหมายปลายทางเทื่อทุกคน ให้ทุกคนอย่าฟ้าวเบื่อเด้อถ่ายสนามบินนี่แหละเนาะก็ดีได้เบิ่งสนามบินบ้านเขา <laughs> เทื่อทำอิฐเนาะทุกคนค่อนข้างตื่นเต้นแน่ แต่ก็เมื่อยนำทุกคน energy เบิดแล้ว คนเยอะมาก เฮ็ดหยังนี่ โอ้โอ้เขาเจ้ามาหาคนว่า
แม่นแม่นแม่น
อ่า
หักยากเขา
ป้าติโทคนมาหากันยังอันนี้แหละ พี่ลึกกึกกือแล้วทุกคน <laughs> มา
11 โมง 35
อ่าฮะ
พามาในมายอร์กา
ตอนนี้ก็มาต่อคิวกวดกระเป๋าทุกคนกวดกระเป๋า 4,800 เทื่อ
<laughs>
กวดแท้กวดว่าซ้ำสิฮอดจุดหมายเนาะทุกคนเนาะไปเขาก็กวดมาเขาก็กวดเอ้ยเพราะว่าเขาบ่อนหั้นบ่อนนี้เนาะอันนี้สี่ต่อขี่ยนต์ทุกคน สู้แรงสู้ชีวิตแรง ก็คือหน้าร้อนเฮ็ดแก๊กแซกอยู่เนาะตอนนี้เนาะบางหนึ่งนี่แล่นจนว่าเด้อทุกคน เขาเจ้าให้อันนั้นเช็กอินเองทุกคนให้เช็กอินเองแบบเช็กอินออนไลน์มาแล้วจะต้องมาเช็กอินเอง
ไปกินออนไลน์
บ่มีพนักงานที่ว่าจะเช็กอินให้เราอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งเนาะ ที่ว่าเรายังบ่ผ่าน <laughs> แล่นไปหาพนักงานอยู่บ่อนอื่นอีกที่ว่าเขาเจ้าเช็กอินให้เนาะอันนี้มันมีกระเป๋าโหลดแหน่ทุกคนก็เลยว่า มันเช็กอินบ่ได้ คันว่าบ่มีกระเป๋าโหลดน่าจะผ่านเนาะอ้ายกี้เนาะเพราะว่าเราเช็กอินออนไลน์แล้ว
แม่น
เออ ไปติดตามตอนต่อไปเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก็สิถ่ายแต่ถ่ายได้นี่แหละทุกคนตอนแล่นก็ปาโทรศัพท์แล่น <laughs> บางหนึ่งนี่แล่นขนาดเนาะไปเดี๋ยวเจอกันเนาะ เย้ขณะนี้เราก็ เปลี่ยนเครื่องแล้วทุกคนก็เลยว่ามาหาแนวกินเนาะรองท้องก่อนที่ว่าสิขึ้นเครื่อง ต่อไปอีก1 ชั่วโมงทุกคนก็11:30 น.เนาะตอนนี้ก็พากันย่างเลาะก่อนจ้าซ้ำซาเวลาขึ้นเครื่องเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งอาหารอยู่นี่ถูกหรือแพง นี่ๆเบิ่งราคาอาหารนี่ นอน 5.50 5 เหรียญกับ50 สตางค์ อันเป็นยูโรหรือเป็นยูโรเนาะ
5 ยูโรแม่น
โอ้ เป็นเงินยูโร เพราะว่าโซนยุโรปจะใช้เงินยูโร กะแพงบ่ก็แพงเนาะทุกคน <laughs> สำหรับเรา นี่ ผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าวอ้ายกี้ รู้สึกว่าคน Spain จะขนหลายเนาะ อะดีเดะ
แม่น
เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเดะ คิ้วหนาๆคือ
เขียวแล้วนะคิ้วเข้ม
เออเบิ่งแหน่
เวลา
Hola <laughs> เป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้า อันอยู่ ตม. แฮ่งแต่คัก <laughs> คือจั่งมีแต่เครียดๆ
Durante la demostración de seguridad.
Our Airbus A320 has 8 emergency exits, 2 doors at the front, 4 exits over the wings, and 2 doors at the back. Each exit is clearly identified and can be found by following the exit route lights along the aisle.
Este Airbus A320 dispone de 8 salidas de emergencia.
Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign has been switched off. We recommend you keep your seatbelt fastened whenever you are seated. When the seatbelt sign is switched off, you may use larger electronic devices. Please be careful when opening the overhead lockers.
Por favor, permanezcan sentados con el cinturón de seguridad abrochado hasta que la señal de cinturones se apague. Les recomendamos mantener el cinturón de seguridad abrochado mientras estén sentados. Cuando la señal de cinturones se apague, podrán utilizar los dispositivos.
ป๊าด งามแรง
Bienvenidos a Mallorca, donde hemos aterrizado a las 12:20 hora local. Benvinguts a Mallorca, on hem aterrat a un quart i cinc minuts d'una hora local.
ลงเครื่องแล้วก็มารับกระเป๋า นี่คือวิถีชีวิตนะคะ บอนรับกระเป๋าก็ซับซ้อนมากเลย จักซับซ้อนจักเฮาบ่ฮู้ดอกทุกคน โอ้ อันนี้อยู่ในเกาะแม่นบ่ไอ้กี้
แม่นอยู่ในเกาะ
เอ้า มากะรูปบ่นี่
บ่ อันนี้นี่ในเมืองหลวง
เมืองหลวงบ่นี่ มายอร์กา
มายอร์กา
อ๋อ มายอร์กาทุกคน ที่เราจะไปก็คือมากะรูปเด้อ ต้องไปอีกเนาะ เฮ้ย จะแม่นโดน กว่าสิฮอด กับอันนั้นกระเป๋านี่ก็ขาขาดแล้วอันหนึ่ง มันหลุดเนาะทุกคนเนาะ ก็คือต้องได้เอามาใส่กัน ป่ຽນກັນກັບໂຕใหญ่ ดึงขาออก ดึงขาเข้าอยู่ เป็นตาอีโตน แม่ สนามบินมาโยกา มาโรกา มาโยกา แม่นบ่
บินมาโยกา
อันนี้ก็ใหญ่แฮงทุกคน ก็คือแค่เป็นโซนรับกระเป๋าซื่อๆเนาะ โอ้ย โซน 9 ย่างจนขาลากเลยแหละ โอ้ย น้อง เฮาไปโซน 19 บางหนึ่งนี่เบิ่งเลขผิด ไป ผู้บ่าว ผู้บ่าว เจ้ามาฮับข้อยบ่ ຊື່เจ้าบ่หาไอ้กี้ <laughs> <laughs> เจ้ามาหาข่อยบ่ว่าซั่น <sighs> นี่ แต่อีโตนเนาะ ต้องได้เปลี่ยนล้อเพราะว่าล้อหัก <laughs> โอ้ย สู้ชีวิตหลาย ไปไสวะนี่ ออกเลย ฮอดแล้ว ไปรถไฟบ่ อ๋อ หมู่มารับ โอเค